เนมา
เงินกับทอง ช่วยพี่อิมมี่เขียนการบ้านเหรอคะ
ไม่ได้ช่วยช่วยกวนแม่
เรื่องแบบนี้ก็ได้หัวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
พี่อิมมี่ดื้อนะวันนี้คุณครูบอก เดี๋ยวพี่อิมมี่เขียนไม่เสร็จสักทีนะคะ กวนพี่เดี๋ยวพี่เขียนไม่เสร็จสักทีนะคะ
เก่ง
เงินครับ ทอง
พวกเราเป็นห่วงหัวหน้าแทบ
อ้วน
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 ขอบใจคุณนายมาก
อ้วนเงิน
เฮ้ยเลียตูด แม่เลียตูด
พี่เขียนเร็วๆเลยอย่ามัว
แล้วตอนนี้พาโรจน์อยู่ไหนครับ
น้องไม่ต้อง น้องไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องช่วยเขียน
ช่วยยาโยผู้หญิงชนเผ่า ฉันก็หวังว่าเขาสองคนจะปลอดภัย ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยจักรแล้ตัวเองแม่ดูดมจักรแล้ตัวเอง ไอ้ยายอ่ะ
เป็นอีกที่หนึ่ง ที่ในท่านญาติอ่องใช้ในการประกอบอาคม เพื่อครอบงำทุกอย่างที่เขาอยากจะทำ
คุณพอจะรู้ไหมว่า
แม่สองวันอะไรอาทิตย์จันทร์ใช่ไหม
ทำลายแท่นพิธีที่นี่ซะ